ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ตัวปืนหนังสติ๊กนะครับพี่ ลูกค้าถามหลายท่านเลยว่าระหว่างตัวสไลด์นะครับ แล้วก็ตัวยิงในลำกล้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ความแรงมันจะแตกต่างกันไหมนะมีอะไรวัดบ้างไหมนะผมไม่มีเครื่องวัดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะ test ให้ดูมัน เอาแตงโมลูกที่มันใหญ่ที่สุดที่มีในบ้านแล้วกันนะว่ามันจะทะลุไหมนะครับพี่นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรผมนะครับ ถ่ายทำวันนี้วันที่ 18 เดือน 11 โอเคนะครับ ไปดูกันเลยพี่นะฮะ คลิปนี้จะไม่ยืดยาวพี่ถ่ายเอาแบบรวบรัดเลยนะครับบางทีลูกค้าเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เอาแบบ เดี๋ยวมันจะยิงให้ดูนะครับพี่นะฮะระหว่างตัวนี้นะครับค่อยๆหมุนก่อนนะครับ ตัวนี้ผมมีในลำกล้องนี่ทำมานานแล้วนะ แต่ว่าวันนี้จะเอามา test ให้ดูนะครับ แล้วก็จะไปดูเรื่องความแรงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีตัวส่งนะฮะเป็นตัวเหล็กส่งแบบนี้นะครับ ใช้ยางขนาดใหญ่หน่อย ใช้ยาง ขนาด 6 มิลนะครับ4แรงดึงนะครับ แล้วก็ช่วงชักก็ทำยาวนะครับ ตัวนี้นะฮะเวลามันพุ่งเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียนิดหน่อยก็คือเรื่อง ถ้าทั้งต้องทำตัวกันมันถ้าไม่กันมันก็จะเตลิดออกไปด้านนอกนะฮะแต่ว่าส่งแต่ลูกกระสุนให้ โอเคนะเดี๋ยว นั่นแหละให้ช่างก็ถือให้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ขึ้นลำตรงนี้ก่อนนะครับ ดึงเลยนะพี่นะฮะล็อก โอเคเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวล็อกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลูกกระสุนนะครับ ลูก8 มิลแบบนี้นะอันนี้ตัวส่งลูกที่อยู่ยิงอยู่ในลำกล้องนะครับ หยอดลูกเรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวยิงระดับประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะนัดแรกนะฮะ นะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่มันคือไปทางไหน เอาลูกไปทางไหน อ๋อนี่เข้าไปอยู่ เอามาดูหน่อยนึกว่าไม่ถูกมันเงียบมากพี่โทษทีนะครับ เนี่ยฮะเป็นรูเข้าตรงนี้นะฮะมีน้ำออกอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ด้านนี้มีไหมเอาไปดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ไม่มีออกนะครับ ไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นรอยเดิมเดิมพี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกออกนะครับ อันนี้เป็นลูก เดี๋ยวผมขอเทสอีกนัดหนึ่งนะให้ดูชัดๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างไปดู ยิงให้มันโอ้ย อันนี้ถ่ายสดเลยนะครับเอาขึ้นใหม่ทีนึงนะฮะ ลูกไม่ทะลุนะครับ ใส่ลูกเสร็จนะ เมื่อกี้ตกใจนึกว่ายิงไม่ถูก <laughs> มันไม่ถูกได้ไงลูกเริ่มเลย ใส่ลูกนะครับ โอเคนะเอาด้านนี้เลย นะครับ ไปดู อีกที นี่ฮะไปโดนด้านล่างนะครับ โดนด้านล่างนิดนึง ตัวนี้นะครับโดนตรงนี้มีน้ำออกตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมาดูด้านนี้นะฮะ ด้านนี้ก็ไม่ทะลุนะครับอันนี้ให้ดูเรื่องความแรงนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเอาด้านใหม่แล้วกันโอเคนะครับไปดูว่าตัวสไลด์เป็นไงบ้างนะครับค่อยๆหมุนนะ คลิปนี้อยากให้ดูนะครับว่าความแรงนะฮะ ตัวการส่งลูกกระสุนระบบมันจะเป็นยังไงบ้างและความแม่นเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวสไลด์ที่ผมทำอยู่นะครับ ไกเลแล้วก็ช่วงชัก70ที่เป็นตัวมาตรฐานเลยนะครับ มันขึ้นยางด้วยมือไม่ได้พี่ยางมันแข็งมากนะครับมันจำเป็นก็คือต้องใช้เท้านี่เหยียบออกแบบนี้นะเพราะว่ายางแข็งยางตัวนี้10แรงดึงนะครับ เนี่ยฮะตึงมากพี่เหยียบนะฮะ ให้ลั่นเลยนะฮะเห็นไหมข้างล่างไหม โอเคล็อกเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันนะฮะ ฝาด้านล่างพังไปเลยพี่นะฮะ เดี๋ยวขึ้นใหม่นัดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้าเราอยากแม่นเราอยากแรงต่างแล้วก็ไปติดกล้องช่วยนะครับ ดึงมาเกาะตรงนี้นะฮะ ตึงมาก นะครับ โอ้ดังดังโบ๊กเลยนะ ครับ เป็นยังไงเป็นยังไงนะฮะ มาดูเลยมาค่อยๆมานะ นัดแรกกะไม่โดนมาโดนนี่นะครับนัดที่สองโดนตรงนี้นะครับเสร็จแล้วด้านนี้มีไหมนะฮะ ด้านนี้มีทะลุด้านนี้นะครับ มีทะลุออกด้านนี้อันนี้เรื่องความแรงมัน เดี๋ยวผมจะเทสตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ไม่มีรอยนะครับพี่ แล้วก็ด้านนี้ไม่มีนะครับจะได้เห็นชัดๆว่ามันทะลุนะครับ โอเคประมาณนี้ค่อยๆมานะ ลูกค้าถามเยอะช่วยเช็คความแรงให้ดูหน่อยช่างว่ามันเป็นยังไงบ้างนะไอตัววัดความแรงเนี่ยนะครับผมเคยซื้อมาอยู่แต่มันเสียนะครับมันไม่สามารถวัดได้นะครับแต่เคยเช็คอยู่นะความแรงอยู่ประมาณ 80-90 นะครับก็สูสีกับปืนลมนะครับ เราดึงมือนึงดึงไม่ไหวนะครับให้เราดึงสองมือแบบนี้พี่นะครับสองมือมาเกาะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ เหยียบลงไปเลยนะครับตึงมาก แล้วก็ยิงไปนะฮะ โอเคหนึ่งนัดแล้วนะครับ ใส่นัดที่สองนะครับ ใส่ลูกปืนนี้ทั้งเล่ม ตัวลูกกระสุนผมจะมีตัว8มิลให้นะครับอยู่ที่140นัดนะครับ ดึงนะครับดึงมือนึงไม่ถนัดนะครับให้เราดึงสองมือใช้มือนี้ดึงด้านนี้นะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับ เท่านี้เรียบร้อยนะครับพอเราจะไปเจอจุดหมายที่เราจะยิงเจอเป้าหมายที่เราจะยิงเราก็เหยียบลงแบบนี้ ไม่ควรเหยียบแบบนี้เดินทั้งคืนนะครับเพราะว่ายางมันแข็งมากพี่นะ ครับ ไปดูกันนะครับเป็นไงบ้าง ผมยิงเข้าตรงนี้2นัดนะครับจุดเดียวกันนะครับเสร็จแล้วมาดูด้านนี้นะครับเป็นไงบ้าง มีทะลุด้านนี้2นัดนะครับอันนี้เรื่องความแรงของปืนสไลด์นะฮะ โอเคก็ถือว่าซอด <laughs> โอเคขอบพระคุณน้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถ่ายทำต่อนะครับ แค่อยากให้ยิงดูขอบพระคุณครับเดี๋ยวน้องก็จะไปทำงานต่อนะพอดีรีบเร่งวันนี้ ไปดูนะครับ ก็ ผลสรุปเรื่อง ความแรงนะครับ ตัวปืนนะฮะ ตัวส่งในลำกล้องนะครับผมก็ทำอยู่นะครับ ผมทำทั้งสองอย่างนะครับพวกนี้ก็จะใช้ตัวไกปืนยิงปลานะครับแล้วก็มีตัวรางเนี่ยนะฮะเป็นยิงในลำกล้องแบบนี้นะครับ8 มิลพอดีพอดีเลยแล้วก็ใส่ลูกที่8 มิลนะครับตัวส่งลูกนะครับแล้วก็จะใช้แบบนี้ตัวยางนะฮะพี่นะครับ ยังต้องมีตัวเบรกมัน ตัวส่งก็คือตัวนี้นะฮะเหล็กส่งมันนะครับ มันจะต้องมีตัวเบรก มันขึ้นด้วยมือได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาแรงๆเลยมันก็จะต้องเป็นสไลด์อย่างนี้นะครับ ใช้ไกสแตนเลสแล้วก็ช่วงชัก70นะครับความแรงเราไปตึงยางเอาแค่นั้นเองถ้าพี่อยากได้แรงมากกว่านี้ก็ไปตึงยางให้ดึงยางให้มันสั้นกว่านี้นะครับเท่านี้มันก็แรงแล้วนะเนี่ยถ้าดึงสั้นลงไปเรื่อยๆคุณพี่มีแรงเท่าไหร่นะอยากยิงมากขึ้นพี่ก็ดึงสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ เท่านั้นเองนะฮะแต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดเราไปตึงยางมากๆนะครับตัวหัวยางมันจะขาดถ้าเราไปตึงเกินนะแต่ถ้าตึงเท่าที่ผมตึงเมื่อกี้อยู่ได้นะครับเท่านั้นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดเราบ้าพลังมากๆเราก็ไปอัพไกใส่ไกสแตนเลสเลยก็จบเท่านั้นแหละนะฮะพี่ไปดูเรื่องราคาผมโปรวันนี้นะครับ วันนี้วันที่18เดือน11 67 0650979599ให้ง่ายสุดคุณพี่ทักไลน์มาเบอร์นี้ทั้ง ID ก็คือเบอร์นี้นะครับไม่งั้นก็โทรเอาก็คือเบอร์นี้แคปหน้าจออเดอร์พี่นะฮะไปดูเรื่องราคาว่าผมจะโปรยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับ แค่อยากให้ดูว่ามัน ความแรงมันสู้ปืนสไลด์ไม่ได้พี่ สไลด์มันขึ้นด้วยมือไม่ได้เพราะมันแข็งมากมันจำเป็นจะต้องใช้เท้าเหยียบเอาเท่านั้นเองนะครับไปดูเรื่อง ว่าผมจะโปรยังไงบ้างนะครับไปดูข้างในบ้านไป คลิปนี้น่าจะลงวันเดียวนะครับผมจะวันเดียวเพราะว่ามันก็ส่วนใหญ่ผมก็โปรวันเดียวมันก็หมดนะครับหมดในชุดที่ลงนะครับ มีตัวไหนบ้าง ผมมีตัวนี้นะฮะ มีไม้ตัวถูกสุด ไหนนะผมหาแป๊บนึงนะผมหาไม่เห็นนะครับเอาตัวถูกๆก่อน ถูกสุดมันจะเป็นตัวไหนเนาะด้านนี้อันนี้ก็คือตัวถูกสุด ถ้าคุณพี่เอาตัวไม้ประดู่นะครับจะทรงนี้นะครับ ตัวที่แก่นมันไม่เต็มนะครับก็คือแก่นมันก็อาจจะมีประมาณด้านเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยแรงต่างนะครับเพียงแค่ว่าแก่นมันไม่เต็มผมเอามาโปรนะครับช่วงชักอยู่70เซนเป็นแบบนี้นะครับผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุดมีลูกกระสุนให้1กล่องแล้วก็ง่ามเนี่ยทำ safe กันลั่นให้นะครับติดยางด้านหน้าให้ต้องทำนะพี่ตัวนี้นะฮะต้องทำถอดออกมาทำ safe กันลั่นให้นะครับ ตัวนี้ผมโปรให้ โปรนี้ผมลดให้ 1,100 นะครับพี่นะครับถูกสุดตั้งแต่ทำมานะครับพี่โดยปกติผมทำราคาอยู่ 2,900 2,500 แล้วก็มีถูกสุดก็มีวิ่งอยู่ประมาณ 1,700 นะครับรอบนี้ผมโปรให้ 1,100 ทรงนี้เลยนะครับ มีตัวแบบนี้มีเยอะนะครับเนี่ยส่งได้เลยพี่นะฮะวันนี้ผมถ่ายทำวันนี้วันที่18นะครับเดี๋ยวก็ไปลงสีแล้วส่งได้เลยนะอันนี้ผมถ่ายทำช่วงเช้าอยู่นะครับ มีตัวนี้หนึ่งนะฮะอย่างนี้ก็ใช่ครับ ถ้าแก่นไม่เต็มอย่างนี้นะครับผมก็จะลดราคาให้เลยก็คือ 1,100 นะครับคลิปนี้จะลบออกนะครับเพราะว่าอันนี้คือโปร ส่วนถ้าเกิดจะแก่นมันจะเต็มหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ มีแก่นทั้งสองด้านหน่อยแก่นก็ถือว่าเยอะหน่อยนะครับชุดบนเป็นชุดเดียวกันหมดเลยนะครับแตกต่างก็คือเรื่องพันท้ายผมลดให้ 1,300 นะครับ ทรงนี้เป็นทรงกำคอนะฮะพี่แล้วก็เป็นร่องนิ้วเขาเรียกว่ากำคอร่องนิ้วลงตัวที่สุดนะครับจับนิ้วมือไม่มีปัญหากับลูกค้าไม่เคยบ่นเลยเรื่องนี้นะครับไม่รู้จะอัพตรงไหนเปลี่ยนตรงไหนแล้วเพราะมันลงตัวดีเสื้อทรงก็ถือว่าได้นะครับยึดน็อตด้านหลังอะไรต่าง แนบไหลลงตัวดี ผมโปร 1,300 นะครับเท่านั้นเอง ถ้าคุณพี่พอแบบไป อยากได้งานสวยๆอัพขึ้นไปหน่อยนะท่านพี่เอาตัวไหนดีนะครับ แล้วก็มีรู้สึกจะมีมือสอดด้วยนะ บางท่านที่ชอบทรงมือสอดนะครับเอาเป็นด้านนี้นะครับ ประมาณนี้ มีงานไม้ประดู่ทรงมือสอดนะครับผมโปรให้ราคาเดียวกันเลยพี่นะ 1,700 ลดเหลือ 1,300 ผู้สูงอายุนะฮะอายุสักเยอะๆหน่อยแล้วก็เอาแบบจับกระชับมือหน่อยก็เล่นตัวมือสอดนะครับมันจะรีดบางมันใช้ไม้บางมากนะฮะแล้วก็จับกระชับมือดีก็น้ำหนักก็จะเบากว่าประมาณนิดๆนะครับก็ชุดบนชุดเดียวกันครับแล้วแต่คนชอบกันพี่นะฮะ โปร 1,300 นะครับตัวแก่นมันเยอะหน่อย อัพขึ้นมานะครับมีตัวไม้พยุงนะครับ พยุงมีกี่ตัวมีอยู่2ตัวนะ พยุงมีตัวนี้นะครับ ผมโปรนะฮะตัวปืนนะฮะ ผมลดให้ เอา 2,200 นะคุณพี่ตัวปืนอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่สวยแล้วก็เป็นไม้พยุงไม่มีรอยตำหนินะครับส่วนไกปืนผมอัพเป็นไกสแตนเลสเกรดก็ดีกว่านะครับเกรดดีกว่าแข็งแรงมากกว่านะครับเท่านั้นเอง ถ้าคุณพี่จะเอาตัวธรรมดาก็อัพไกก็บวกอยู่200นะครับเท่านั้นแต่ตัวนี้ไม่ต้องอัพอันนี้ดีแล้วนะฮะ แบบนี้ตัวยางมีให้2ให้ผมโปรตัวปืนนะครับโปรให้ 2,000 นะครับมีตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็มีตัวไหนอีกเมื่อกี้ผมจับพยุงอยู่นะ มันมีอยู่2ตัวนะครับที่ทำเสร็จตัวแก่นนี่มันจะไม่เต็มหน่อย1ตัวอ๋อมีตัวนี้ นี่ฮะ แคปหน้าจอมาเด้อนะครับผมนะครับมันอยู่2ตัวมีเท่านี้นะครับผมไม่ได้ติดหมายเลขเอาตัวนี้ปุ๊บนะครับก็เป็น 2,000 นะครับสำหรับไม้พยุงถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าคุณพี่ไปดูแผ่นไม้ถ้าจะไปทำเองราคาจะขึ้น 2,000 กว่าเฉพาะตัวพันท้ายนะค่าแรงก็ ต่างๆอีกโอ้ยยุ่งยาก ส่วนตัวนี้นะฮะ มันก็ตัวเดียวกันตัวเมื่อกี้นี่ <laughs> มีซาวแท็กด้วย ตัวนี้มีแก่นอยู่2ด้านนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเป็นพยุง ผมโปรให้อยู่เอา 2,200 พอพี่นะฮะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัว 2,200 นะครับ นี่ฮะ ตัวแก่นนี้มันสวยเนี่ย อันนี้คือโปรนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ป๊าด เหมือนยังกับลายไฟเลยคุณพี่ ท่านใดไวก็ทักออเดอร์พี่ โอ้ มี7สีด้วยเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะครับ มีตาไม้ด้านนี้นะครับ แล้วก็มีด้านนี้ให้นะฮะ ตัวนี้นะครับลดให้นะครับ มีตัวที่สวยก็อยู่ประมาณ3ตัวนะครับ ด้านนี้เป็นลายอะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้ก็ลดให้ 2,000 นะครับ ไม่ได้เป็นตำหนินะพี่ เป็นลายไม้ ด้านนี้ก็เป็นลายไม้นะครับ เดี๋ยวเป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นด้านกระพี้ลายไม้ มี 2,000 กับ 2,200 2,200 ก็แก่นเยอะกว่าเท่านั้น เสร็จแล้วมะลิดนะครับ มีอยู่ ว่างอยู่2ตัวนะครับ มีตัวนี้ มะลิดผมลดให้ 3,500 แถมเลเซอร์ให้นะครับ อันนี้คือตัวท็อปสูงสุดก็คือเป็นไม้มะลิดชุดบนชุดเดียวกันกับตัวพยุงเมื่อกี้นะครับ มีตัวนี้1ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะฮะ เป็นตัวนี้แล้วก็มีตาไม้นะฮะ ใต้ไกลหน่อยเท่านั้นเอง มี2ตัวเลือกเอานะครับ จะเอาไปสะสมอะไรต่างก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ผมน่าจะจำพอราคาได้อยู่นะครับ เอ้า ด้านนี้ก็มีพยุงอยู่ไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นพยุงเนี่ยป๊าด อันนี้ไหม ตัวนี้แดงมากพี่ ผมนึกว่ามีเท่านั้นนะ ด้านนี้มีอีกนะครับ ไม่มีตำหนิเลย เป็นรอยตาไม้ตรงกลางนะครับ น่าสะสมดี โปรแก่นเยอะ 2,200 ครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างไปดูก่อน ตัวนี้ ป๊าด ลายเหมือนประมาณคลื่นน้ำทะเล พี่น้อง นะฮะ สวยนะครับพี่ สวยมากนะฮะ ดูด้านนี้ก่อน ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ มีตาไม้ตรง 1 2 จุด 3 จุด 4 จุดตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็มีตาไม้ ด้านหน้าก็มีตาไม้นะครับ จะเอาตัวไหนรีบเดินพี่นะฮะ ไม่ทันก็ดูตัวติดกัน 2,200 ครับพี่นะครับ เท่านั้น นอกนั้นก็น่าจะซ้ำเดิมเหมือนเดิมนะครับ อย่างอื่นก็น่าจะมันเหมือนเดิม ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะฮะพี่ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนช่วงเช้าอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปก็น่าจะช่วงเที่ยงนะ แล้วก็พี่ก็สั่งนะครับ เราออเดอร์ ชุดนี้หมดตามนี้ผมก็จะลบคลิปออกเหมือนตัวเดิมๆที่ผมลงนะครับ ตัวเหล็กกับไนท์เป็นตัวใหม่นะครับ จะเป็นแบบนี้มันจะลงตัวที่สุด ง่ามจะไม่หลวม มันจะพอดีพอดีเลยแบบนี้เลยพี่นะฮะ อันนี้เป็นตัวง่ามครับ นะฮะ ตัวง่ามด้านนี้นะครับ จะต้องถอดออกมาทำเซฟกันลั่นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราคาลองรีดูนะครับ ลูกกระสุนมีให้100กว่านัดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่แหละก็เอามา test จริงๆผมก็ใช้ตัวนี้ test งานนะครับ ทวนหน่อยก็คือตัวนี้ นะครับ 0650979599 นะครับ โดยปกติยิงในลำกล้องผมก็ทำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันสู้สไลด์ไม่ได้พี่ เล่นสไลด์ไปก่อนสไลด์มันแรงกว่านะครับ แรงก็เท่าที่เห็นเท่าที่ยิงให้ดูนะครับ อย่างนี้ ยิงเข้ามุมนี้นะครับ ด้านนี้ทะลุออกด้านนี้นะครับ ความแรงมัน เดี๋ยวจะลองหาวิธีลองความแรงให้ดูอีกแบบอื่นนะครับ ไปดูว่าเขากำลังเริ่มแพ็คกันนะพี่นะฮะช่วงเช้าอยู่นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยฮะกำลังเริ่มทำเริ่มแพ็คกัน นะครับ อันนี้เป็นเรื่องลูกกระสุนเรื่อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางอะไรต่างๆก็จะเป็นที่นี่นะครับ ตัวยางเรื่องอะไรก็จะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับ อยู่ในปืนให้นะครับ ตัวเลเซอร์ก็มีนะ เลเซอร์บวก500นะครับ ถ้าจะเอานะฮะ เนี่ยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมโปรนะครับโดยปกติเนี่ยฮะตัวสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว1,300นะครับ โดยปกติโปรถูกสุดก็มี1,500วันนี้1,300ให้ลดให้อีกนะพี่ ถูกสุดก็ลดให้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังแพ็คให้ลูกค้า ขอบพระคุณครับพี่นะ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกๆปีเนี่ยผมก็จะมีโปรมีแจกมีอะไรต่างๆก็ทำแล้วก็จะไม่ค่อยโพสต์สุรุ่ยสุร่ายนะฮะจะโพสต์แต่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นานๆลง นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะฮะขอบพระคุณครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็ทำงานไปเรื่อยๆพี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน จัดส่งนะครับวันนี้นะครับสั่งวันนี้ก็ส่งวันนี้นะครับ ถ้าทันรอบ โอเคล่ำลานะฮะขอบพระคุณครับลองรีดูออเดอร์พี่